สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะจะมาทำคลิปวิดีโอแบบว่า vlog นะคะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอแบบว่าพาเที่ยวหรือว่าพาไปทำกิจกรรม หรือว่าพาไปดูอะไรนอกสถานที่นะคะ เพราะว่าเราก็ถ่ายคลิปวิดีโอในบ้านในห้องนอนในอะไรอย่างเงี้ยมาหลายคลิปแล้วเนาะก็มีความรู้สึกว่าเออเบื่อเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวัสดีค่ะ เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้อยู่ในเมืองนะคะ จะมาเที่ยวในเมืองเนาะ ก็เลยอ่าพอดีว่าจะมาซื้อของให้กับวันเกิดพ่อสามีนะคะ ก็เลยนัดเจอกับส้มโอ เพราะว่าส้มโอทำงานในเมืองแล้วนางก็เลิกห้าโมงเย็นนะคะ เราก็เลยบอกว่าเออส้มโอเดี๋ยวเข้าไปหานะอะไรอย่างเงี้ยไปหากาแฟกินกัน แล้วก็อาจจะไปซื้อของ แต่ว่าเราก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียนะคะ ว่าจะเอากล้องมาด้วย เพราะว่าก็มีแฟนคลับหลายคนนะคะ ถามหาส้มโอแบบว่าเออคิดถึงส้มโอหายไปไหนอะไรเงี้ยจริงๆเราก็ไม่ค่อยมีจะมีเวลามาแบบว่าเอออ่านั่งถ่ายคลิปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอวันนี้ไหนๆก็นัดเจอกันแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่าเออไหนๆก็นัดเจอกันเอากล้องมา แต่ไม่ได้บอกนางนะ จะทำเป็นแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยสงสัยอาจจะเป็นแบบช็อกหรือเปล่านางจะให้ถ่ายหรือเปล่า เพราะว่าเรารู้นะว่านางคงไม่แต่งหน้ามาทำงานนางคงแบบว่าแบบหน้าสดอะไรเงี้ยมาทำงานนะคะ ซึ่งเพื่อนอย่างเรานะคะ เพื่อนที่ดีจะไม่สวยหง่ำเพื่อนนะคะ เราก็เลยนี่ค่ะพกเครื่องสำอางมาแบบว่าห่อใหญ่เท่าบ้านนะคะ เราจะมาแต่งหน้าให้นางก่อนที่จะเข้ากล้องนะคะ ซึ่งนางก็จะไม่มีแบบว่าข้อแก้ตัวนะคะว่าอาจะไม่ยอมนายอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยู่บอกว่าอ่าฉันหน้าเปลือยอะไรอย่างเงี้ยฉันเตรียมเครื่องสำอางมานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปเที่ยวในเมืองเบลฟาสต์ด้วยนะคะ เพราะว่าหลายคนก็ถามเข้ามาเหมือนกันว่าเราอยู่เมืองไหนอยู่ที่ไหนเบลฟาสต์คือที่ไหนส่วนไหนของโลกอะไรเงี้ย ก็เป็นเมืองเล็กๆที่ไม่ค่อยมีคนจะรู้จักสักเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยววันนี้ไปพาไปเที่ยวในเมืองกันเนาะโอเค เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ดอก กูอยู่หลังวิกตอเรียสแควร์มึงอยู่ไหน อะไรนะ กูเพิ่งจอดรถ อ่า ไปเจอกูที่ที่สตาร์บัคไหม
I like your style. Grips on the ways, front way, back way. You know that I don't play. Streets not safe, but I never run away. Even when I'm away. O T, O T.
อะไร ใส่เสื้อหนาวเป็นหิมะกำลังตก
อย่า over overdress สุดๆมึงจะแอปทำไมกูถ่ายวิดีโอ
เอา
มึงแอปซะใหญ่
คือแบบว่า
แอปใหญ่
เร็วๆเหงื่อกูแห้งแล้ว
แอปใหญ่มากเอาใหม่เออ
ไม่เอาอะใส่แว่นตาไม่ชอบเลย
สวยแบบ
เดี๋ยวแฟนคลับหายหมดใส่แล้วคริสกับ
สวยแบบเพียวพี before ก่อนติดขนหมอยนะคะ
วันใหม่ก็มีติดอยู่นะเนี่ย
เออ เดี๋ยวจะพาไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวจะพาไปติดขนหมอยนะคะ
ยาเฟือย
เพื่อที่จะได้สวยวุ้งฟิงฟุ้งฟิงมึงกล้องกูแบบงุ้งงิงมาก
ไม่มีการบอกกันเลย
ไม่นี่คือเซอร์ไพรส์ สมอรู้สึกยังไงคะ
โอ้ย I feel pretty.
Friends, nobody makes it from my hands. I had to bust up the silence. You know you gotta stick by me. Soon as you see the text, reply me. I don't wanna spend time fighting. We got no time. I need a one dance, got a Hennessy in my hand. One more time before I go. My power's taking a hold on me. I need a one dance, got a Hennessy in my hand. One more time before I go. High power's taking a hold on me. She love me long time, wine it, wine it, very on time. Oh yeah, very on time. Back up, back up, back up and wine. Back up, back up, wine it. Back up, back up, back up and wine. Oh yeah, very on time. Back up, back up, wine it. Tell me, I need to know, where do you wanna go? 'Cause if you're down, I'll take it slow, make you lose control. 'Cause if you're down, 'cause if you're down, 'cause if you're down, I need a one dance, got a Hennessy in my hand. One more time before I go. My power's taking a hold on me. I need a one dance, got a Hennessy in my hand. One more time before I go. My power's taking a hold on me.
I love everything Tom Ford.
Oh, it's beautiful.
So beautiful.
It's just arrived there, Mara Sober Bar. You help me with that.
No, it looks like that. ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มี
อยู่ไกลเกินไปหรือเปล่ามึงจะได้ยินเสียงกู <laughs> มึงซูมลูกตากูไปเลยไหม เราได้อะไรมาคะท่านท่านผู้ชมค่ะ sample ของ Tom Ford ค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอย่างที่เห็นนะคะ ก็ไปเดินแบบว่าเฉียดเฉียดเฉียวเฉียวเคาน์เตอร์ Tom Ford เนาะก็ไปเดินคุยกับแบบเยป้า ไม่ใช่เยป้าสิอ่ะคุณป้านะคะ ก็ไป introduce กับคุณป้าว่าฉันเป็นยูทูบเบอร์นะ <laughs> ซึ่งทำ YouTube ได้ สาม วันค่ะ ก็ไปบอกเคาน์เตอร์ Tom Ford ว่าฉันเป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยฉันทำรีวงรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเยป้าก็สนใจและดูแบบสนใจในตัวฉันขึ้นมาทันทีนะคะ เยป้าก็แบบว่าให้เราทำอะไรนะสมมติ register ไปอะไรนะ ไปแบบอีเวนต์ของเขาเหรอ
Lunch party อะไรพวกนั้นอ่า
ไป launch party นะคะก็จะมีแบบว่าเสิร์ฟค็อกทงค็อกเทลเป็นแบบ วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในวันที่ สาม เดือนเอ่อ November ที่จะถึงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอากล้องไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะตัวเอง
เราได้อะไรมา
ได้น้ำหอมค่ะ sample น้ำหอมของ Tom Ford ค่ะ เดี๋ยววันนั้นเยป้าบอกว่าให้เราไปที่เคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็ไปทาลิปสติกของ Tom Ford ก่อนเข้างานค่ะดีใจ ดีใจมาก เราไปจะเป็นพรีเซนเตอร์ Tom Ford
ดูเยอะ
จะมาทำพิธีแดกชากันนะคะ Japanese ชาค่ะ อารินชานะคะ รอเย็นนะคะจากนั้นก็แดกค่ะ ลวกปากค่ะอีห่า
ลวกปาก
ลิปวิลิป Tom Ford จะออกอ่ะ เออ เดี๋ยวลิป Tom Ford จะเลอะโอ้กูไม่กล้ากินมันร้อน
มันร้อนจริงๆมึง กินหอยไหมคะ
หอยใหญ่มากสมู
หอยใหญ่มีขนด้วยข้างใน ทำไมไม่ดึงขนให้กูล่ะ
ทำไมไม่แว็กซ์คะ
เออทำไมไม่ wax Brazilian wax มีแบบ
เออ
Nobody makes it from my hands. I had to bust up the silence. You know you gotta stick by me. Soon as you see the text, reply me. I don't wanna spend time fighting. We got no time. I need one dance, got a Hennessy in my hand.